สวัสดีปีใหม่ค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันเวลาเดิมนะคะ กับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยสิบเจ็ด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ เราก็จะพบกันเวลาเดิมนะคะ ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับทางช่องนะคะ ก็จะเจอกันยาวเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สอง วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ ในราคาเบาๆนะคะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่น ห้า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วัดปากน้ำกรุงเทพ ผสมผงปากน้ำรุ่น หนึ่ง สอง สาม สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ สำหรับพระผงปากน้ำรุ่น ห้า นะคะ สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดกองทัพภาคที่ สาม สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนื้อทองแดง สภาพสวย น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญทรงผนวดกองทัพภาคที่ สาม สร้างนะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวย สวยมากเลยนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองพัน ค่ะนะเก็บนะใช้นะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพปลปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนื้อทองเหลืองกระไหลทองปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยเหรียญสวยพิธีดีพิธีใหญ่ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนกระไหลทองหลวงพ่อเกษมวัดม่วงจังหวัดอ่างทองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สภาพสวยนะคะ สำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนกระไหลทองหลวงพ่อเกษมวัดม่วงนะคะสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆหนึ่งร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาหมูพลิกแผ่นดินรุ่นสองหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ววัดเขาแหลมจังหวัดสระแก้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื้อโลหะสภาพสวยสวยมากเลยนะคะศิลปะสวยค่ะนะเก็บนะสะสมนะคะ สวยจริงนะคะสำหรับพญาหมูนะคะ สำหรับพญาหมูนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หลวงพ่อเงินบางคลานบรรจุกิ่ง วัดท่าบัวทองจังหวัดพิจิตร เนื้อทองผสมสภาพเดิมๆนะเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ สวยค่ะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะบรรจุกิ่งสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อโบราณพระเจ้าตากสินมหาราชเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์กรุงเทพสร้างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เนื้อทองผสมสภาพสวยนะคะเก่ามากเลยนะคะถ้าท่านใดชอบสะสมของเก่านะคะหรือพระเก่าๆนะคะก็จัดไปเลยนะคะ สวยค่ะ สำหรับรูปหล่อโบราณพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะสวยเดิมองค์นี้เก่าๆก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระคงเนื้อดินกุเก่าจังหวัดลำพูนสภาพหายาก น่าเก็บน่าสะสมนะคะสภาพดีนะคะแล้วก็หายากนะคะไม่ค่อยเจอแล้วนะคะสำหรับพระกุเก่าๆนะคะ สำหรับพระคงเนื้อดินกุเก่าจังหวัดลำพูนนะคะสภาพดีหายากองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีเนื้อผงสภาพสวยสวยนะคะสำหรับพระหางหมากนะคะ สำหรับพระหางหมากนะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่เก้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหูยาเนื้อชินเขียวหลังลายผ้ากุท้ายย่านจังหวัดชัยนาทสภาพดี น่าเก็บน่าบูชาค่ะ กุท้ายย่านนะคะ สำหรับพระหูยาเนื้อชินเขียวหลังลายผ้ากุท้ายย่านนะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆเลยนะคะนะเก็บนะสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นดาวหลวงพ่อพีนะ วัดพระสนมราวจังหวัดสระบุรีเนื้อผงสภาพดี สวยเดิมนะคะนะเก็บหน้าบูชานะคะ หลวงพ่อพีนะนะคะสำหรับดาวนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ค่ะสำหรับดาวหลวงพ่อพีนะวัดสนมราวนะคะ สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธชินราชหลังสิงเนื้อผงหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท สภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยนะคะ วัตถุมงคลของท่านนะคะ น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ สวยนะคะ เก่าด้วยค่ะ ค่ะสำหรับพระพุทธชินราชหลังสิงเนื้อผงหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงกรุงเทพรุ่นสามปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนื้อทองผสมสภาพสวย หลังตอกโค้ด น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่านะคะ ด้านหลังตอกโค้ดนะคะ สำหรับเหรียญหล่อเก่าหลวงพ่อไปนะคะ สภาพสวยสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อระฆังใหญ่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เนื้อทองระฆัง สภาพดี สภาพดีนะคะ เก่ามากด้วยค่ะ สำหรับเหรียญหล่อระฆังใหญ่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ สภาพดีสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองพัน ค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อคำวัดโพปั้มจังหวัดอ่างทอง บรรจุประหลอดอุดชันโลง ฝังตะกรุด สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สวยจริงนะคะสำหรับเบี้ยแก้ตัวนี้นะคะ บรรจุประหลอดนะคะ อุชชันโลงนะคะ เห็นไหมคะได้ยินไหมคะประหลอดวิ่งดีนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เบี้ยแก้สารพัดเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะมีติดตัวไว้สักตัวนะคะก็จะป้องกันภัยอันตรายได้นะคะค่ะสำหรับเบี้ยแก้นะคะหลวงพ่อคำวัดโพปั้มนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อหลิวขี่เต่าวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมเนื้อทองเหลืองรมดำตอกโค้ดใต้ฐานเลขหนึ่งเก้าหนึ่งสภาพสวยสวยมากเลยนะคะรมดำสวยค่ะ ค่ะสวยจริงนะคะสำหรับองค์นี้นะคะตอกเลขใต้ฐานนี่ค่ะเห็นไหมคะ หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ สวยนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อหลิวขี่เต่าวัดไร่แตงทองนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พิมพ์ใหญ่วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีสภาพสวยสภาพดีนะคะ เป็นเนื้อว่านนะคะ วัตถุมงคลนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ นะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสำหรับปู่ทวดพิมพ์ใหญ่องค์นี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระลือโขงหลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่เนื้อดินปี สองพันห้าร้อยสิบหก สภาพดีสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับพระลือโขงนะคะหลวงปู่แหวนนะคะสภาพสวยสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่แปดร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จแพรสามพันเนื้อผงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสภาพดีสภาพสวย น่าใช้น่าเก็บนะคะวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรนะคะน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะสวยเดิมค่ะ สวยจริงนะคะ หนาด้วยนะคะสำหรับองค์นี้ สำหรับพระสมเด็จแพรสามพันเนื้อผงนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ สภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามพัน ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อชินพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาทหลังจานอักขระยันต์ใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้ พร้อมใช้เลยนะคะ พระสวยนะคะ สวยเดิมนะคะ ตลับก็สวยนะคะ น่าใช้น่าบูชาค่ะ เห็นไหมคะ สวยเดิมนะคะ ไม่ต้องนำไปเลี่ยมนำไปใส่ตลับใส่กรอบเลยนะคะ องค์นี้จัดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพระเนื้อชิมพินประภาเมืองทนนะคะ ข้างรัศมีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อย ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปเหมือนกระไหลทอง หน้าแผ่นเงิน สมเด็จโตวัดชัยโย จังหวัดอ่างทอง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กล่องเดิม สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เหรียญจะเป็นกระไหลทองนะคะ แต่องค์พระนะคะจะเป็นหน้าแผ่นเงินนะคะ เดิมๆเลยนะคะ กล่องเดิมๆ ตลับเดิมๆเลยค่ะ สวยมากนะคะ สำหรับเหรียญรูปเหมือนกระไหลทองนะคะ สมเด็จโตวัดชัยโยหน้าเป็นแผ่นเงิน เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะ พร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปากน้ำรุ่นเมตตากรุณา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ วัดปากน้ำกรุงเทพ เนื้อโลหะรมดำตอกโค้ดกล่องเดิม กล่องเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สำหรับพระวัดปากน้ำนะคะ เป็นเนื้อโลหะองค์นี้นะคะ ไม่มีเสียหายนะคะ น่าเก็บน่าใช้นะคะ ค่ะสำหรับพระปากน้ำรุ่นเมตตากรุณานะคะ เนื้อโลหะรมดำสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ เลี่ยมพลาสติกเดิมจากวัดนะคะ สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็จะเป็นการเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยเก่า น่าใช้น่าเก็บนะคะ สำหรับตะกรุดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะเลี่ยมพลาสติกเดิมจากวัดสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะนะใช้นะเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตตั้งหน้ารถฉากฟ้าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำกรุงเทพสภาพสวยสวยมากเลยนะคะสวยเดิมนะคะ นี่ค่ะ ตั้งหน้ารถนะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะสำหรับ ชิ้นนี้นะคะ สวยนะคะ สวยจริงค่ะค่ะสำหรับล็อกเก็ตตั้งหน้ารถฉากฟ้าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำกรุงเทพนะคะสวยเดิมใหม่กิ๊กองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะสวยเดิมแบบนี้ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ